องนะครับ ไปฟังสักเพลงหนึ่งก่อนกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาช่วงที่สองแล้วก็จะเปิดสายหน้าไมค์ให้กับพี่น้องแฟนรายการได้แสดงความคิดเห็นด้วยครับ
ครับ
กระซิบบอกสายลมหนาว ถึงน้องสาวที่บ้านอยู่ไกล กระซิบผ่านสายน้ำไหล บอกเธอไปว่ายังคิดถึง สายลมแสงแดดบ้านเฮา ตอนเช้าเช้านั้นยังสดใส หมอกเมยเย้ยก็จากไป ก้อนใสใสคือแม่ปราณี ปกคลุมด้วยเมฆหมอกขาว เสียวดอกขาวก็บานงามตา บนดอยมีชมพูภูคากับนางพระยาเสือโคร่ง น้ำตกตกจากดอยสูง ช่วยพระยุงภูผาป่าเขา หลายสายเป็นเส้น ทางยาวรวมกันเข้ากับแม่น้ำน่าน มาเตอะมาแอวกันฮือม่วนใจ บ่มีที่ใดม่วนใจเต้าเมืองน่าน หมู่เฮาน่าชื่นใจบาน หมู่เฮาน่าชื่นใจบาน ต้อนรับแขกบ้าน แขกเมือง กึดเตอก็ฮือมาหา ถ้ามีเวลากลับมาแอวนาน มาแล้วขอให้อยู่นานนาน มาแล้วขอให้อยู่นานนานกระซิบฮักที่น่านฮือชื่นบานหัวใจ สายลมแสงแดดบ้านเฮา ตอนเช้า เช้านั้นยังสดใส หมอกเม ยเย้ยตกจากใบ ก้อนใสใส คือ เมฆมานิว ปกคลุมด้วยเมฆหมอก ขาว เสียวดอกขาวก็บานงามตา บนดอยมีชมพูผู้คากับนางพระยาเสือโค น้ำตกตกจากดอยสูงช่วยพระยุงภูผาป่าเขา หลายสายเป็นเส้นทางยาวรวมกันเข้ากับแม่น้ำน่าน มาเตอะมา กันเนื้อม่วนใจ บ่มีที่ใดม่วนใจเต้าเมืองน่านหมู่เฮาน่าชื่นใจบาน หมู่เฮาน่าชื่นใจบานต้อนรับแขกบ้าน แขกเมือง กึดเติงก็มาหา ถ้ามีเวลากลับมา แอวน่าน มาแล้วขอให้อยู่นานนาน มาแล้วขอให้อยู่นานนานกระซิบฮักที่น่านคือจื่นบานหัวใจ
โอ้กระซิบรักที่น่าน
ครับ เพลงของชายเล็กนะ
ใช่เลย มาแล้วขอให้อยู่นานๆกระซิบฮักที่น่านชื่นบานหัวใจ
อา หัวใจ
<laughs> วันนี้ทีมทีมทีมของอ่าผอท่องเที่ยวกองกองทัพบกยังอยู่ที่
<chuckles>
อ่าอำเภอปัว
ครับ
นะครับอำเภอปัวตอนนี้กำลังแอวกันอยู่แล้วก็แต่ว่านี่มีโอกาสได้ครับเปิ่นบอกเลยเปิ่นชื่นชมมากมีร้านสั้น ถ่ายรูปโอ้ทำไมสวยอย่างนี้ถามโอ้ยถ่ายรูปว่าเป็นพระเอกเลย <laughs> อะไรกันก็เป็นเรื่อง ของเอ่อเครือของศูนย์ท่องเที่ยวแล้วก็ขอบคุณด้วยแล้วก็ หลายๆคนก็มาแอวหลายๆคนก็เคยเป็นทหารอยู่นี่แล้วก็มีเพื่อนผมนะครับอ่าพันโทไกรเพชร
ครับ
นี่
เป็นเพื่อนปุ้ย
ผู้พัน เป็นเพื่อนเป็นนักเทนนิสครับเดี๋ยวนี้เป็นอยู่กองทัพบกแล้วก็มีผู้พันหลอดแต่ว่ามาช่วยด้วย
พัด ครับ
วัฒนานะครับก็ยังชื่นใจ
เอ่อผู้พันหลอดเปิดเทน อันนี้กะ เปิดที่พัก
ที่พักบีบี สะอาดคนชอบบริการในปูรอดเนี่ยมาถึงแบบเนี้ย
สะอาดก่อ วันก่อนไปปาร์ตี้อัน ไปซื้อของ ฝากด้วยนะครับพี่ <chuckles> เปิดเปิดที่พัก
มาฝากอย่างมันมันมันมีที่อยู่บ้าน
<laughs> เปิดที่พักใหม่
เอาไอ้ ฝากให้ควรหลอดบริการและก็หลายๆหลายๆที่เปิดเปิดบริการนะครับมันจะเป็น
เออนะครับ ครับ
โมเบิลเฮาส์ที่ใบพัดแล้วก็บ้านสักรีสอร์ทก็ช่วยพอกันนะครับ
อ๋อ ครับ ก็ ก็ท่านใดที่อยากจะได้ที่พักนะครับ ก็เป็นปี้อ้ายไต้หัวเป็นน้องนุ่งสูงสองครับ แต่ก็รู้จักกัน อ่า ปุ้ยครับ ในช่วงนี้พูดถึงว่าจะได้ว่ามันมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุ มีแฟนรายการเปิ้นถามมาว่ามันเป็นหยังปะล่ำช่วงนี้นึกว่ามันจะหายไปหุ
เอายังครับ
แล้วแล้วสงกรานต์เอ้ยแล้วปีใหม่แล้ว มีแต่อุบัติเหตุบึดหันบึดนี้มันเป็นหยังปะล่ำเลย
ก็วันวันศุกร์ผมได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุที่ถนนอ่าหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะครับก่อนจะลงผาขวางก็เลยขับรถไปพอเป็นรถปิกอัพ
อืม
ปีมือยิงเปิดมาจากเชียงกลางจะไปย้ายเปิดมามามาตรวจตาที่โรงพยาบาลพอขึ้นห้อม
เออนั่น
จากผาขวางมาแล้วจะเลี้ยวน้อยๆเลี้ยวนิดเดียวครับรถมันกับลงข้างทางแล้วแกก็หักขวาขึ้นหักขวาขึ้นเสร็จแล้วก็ไต่กับขวางก็ลงไปพลิกความหันหน้าพลิกไปตะเกา
เนี่ย
ก็เลยไปพอแล้วก็ปีประสิทธิ์ก็ไปยกรถก็เลยบอกว่าหนึ่งนะครับท่านครับปล่อยพอละบ่ใจที่ว่าอันหดน้ำหนึ่งหดน้ำที่อันหลายๆคนก็จมว่าไปคิปเปอร์อ่ะถ้าบ่หดชาวบ้านก็จม
เออ
จำได้ว่ามีการร้องเรียนให้ปรับถนนเส้นนี้ออกรายการผมบอกว่าเจ้าบ้านใครอยากให้ได้แต่ช่วงหลังก็เป็นเป็นขี้ฝุ่นเป็นอย่างมันแล้วเปิดก็หดน้ำเปิดต้องหดเผื่อครับป้ายเปิดก็เตือนเนาะอบตบท่านนายกสมคิดเปิดก็ติดป้ายเตือน
ครับ ครับ
ติดธงพร้อมนะครับตั้งแต่ลงห้วยยืนไปเลยเปิดเตือนโดยตลอดว่าโค้งระมัดระวังเกิดอุบัติเหตุบ่อยนี่ก็เลยไปพอว่าความจริงแล้วถนนทุกตีย่อมเกิดอุบัติเหตุถ้าคนขับประมาท
อาเออ ครับ
ก็เลยฝากบอกว่ามันมันต้องทำใจแล้วครับว่าวันรณรงค์อยากจะให้เปิดปั๊บต่างโก้งบ้านหาดไปแห้งพอเปิดปั๊บเสร็จแล้วก็การก่อสร้างก็มีปัญหาเนี่ยล่าสุดก็ไปทำข่าวแหมร้อยตำรวจเอกพิชัยบางบางเมฆครับจากท่านผู้กำกับไกรศิริชัยธนัญชัยกับท่านรองชาตรีว่าเจ้าของบริษัทที่สร้างเนี่ย
อืม
มาแจ้งความไว้น้ำมันหาย
อ้าว
น้ำมันรถหายมันแก
ที่ไหน ที่ป่าหาดป่าแห้งนี่
หาดปลาแห้งนั่นนะ
น้ำมัน
เดี๋ยววันพุธจะเล่าสู่กันฟังวันนี้วันอาทิตย์แบบว่าเล่าเถอะ
อ๋อ
ไปดักจับกัน
อ๋อมัน
ก็ได้แต่ครับ
รถมันรั่วก้า น้ำมันหาย
ไม่หัวอย่างหัวกับห้าหกแกลลอนไม่หัวมันให้เจนแล้วกำหายกำร้อยลิตร
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยครับวันนั้นไปทำข่าวตอนตอนถนนกระทายภาพลงใน YouTube คุณณรงค์ประธานสัมพันธ์หนูนาเนี่ยสามจังหวัดเป็นห่วงไฟฟ้าหงสา
อืม ๆ ครับ
หมู่เครือข่ายศูนย์ท่องเที่ยวแขวงการทางน่านหนึ่งสองร้านมีทิพย์ออโต้คาและหมู่เฮาทั้งหลายเนี่ยนะครับโดยเฉพาะรายการที่นี่มันนั่นแล้วก็ผมกับปีพวัฒน์เนี่ยเป็นห่วงท่านเด็กขับรถบางคนกับเฟซว่าคิปเปอร์นักขนาดหนึ่ง
อืม
ต้องก่อยๆเพราะว่ารถเป็นรถสีขาวเปิดขับรถไปทำงานปีกมาเป็นสีกาแฟ
ครับ อืม
ถ้าบ่ฮด เพิ่งมันเปี้ยเจ้าบ้านก็สูดขี้ฝุ่นสิบสองชั่วโมงสิบสามชั่วโมงมาคืนก็ยังวิ่งเพราะเป็นเส้นทางลัก
ครับ
พอพี่น้องของของบ้านหาดป่าแห้งไปเดี๋ยวนี้สมาร์ทบางคนหนึ่งสุขภาพบ่ค่อยดีว่าสูดขี้ฝุ่นไปรับก็ต้อง
นี่
มุ่งเมืองในปัตตภีต้องหันใจเป็นตัว
ครับ
กับภาวนาว่าเฮ้ยเสร็จแล้วเร็วๆเด้อ
แล้วมันมีไอ้ระยะทาง เอ๊ย ระยะเวลาบ่ได้ปุ้ยนี่
ก็น่าจะเสร็จประมาณเนี่ยครับพฤษภามิถุนาเนี่ยครับจะต้องตอนนี้กำลังกำลังเทมาเห็นแล้วก็เกณฑ์ของครับแล้วจะจะจะลาดละ
กว่าจะเสร็จ โอ้แหม สองสาม เดือนนะครับ
ขอให้รัด
อด อดเอาหน่อยนะครับเน้อ หมู่พ่อแม่พี่น้องบ้านหาดป่าแห้ง
นั่นแหละเป็นห่วง
ส่วนมากเป็นนับถือศาสนาคริสต์ด้วยเนาะปุ้ยเนาะ
คริสของครับมีมีหมวดคริสเตียนหัดไปแห้งนะครับตีคริสตจักรปฏิห้าท่านอาจารย์พะเยาศาสตราจารย์พะเยา
นะครับ อืม ครับ
เป็นเป็นประธานสภา
เพราะ <chuckles> ครั้งแรกผมจำได้วัน อ่า ท่านศาสนาจารย์ อ่า อ่า ที่อยู่เนี่ย อยู่
ธุรกิจสื่อสาร
เออ เปิ้น เปิ้นจัดแข่งเปตอง
ครับ
ผมยังไปร่วมเชียร์เปิ้นหั้น ของพี่น้อง อ่า ศาสนาคริสต์ทั้งนั้นนะครับ มาจากหาดป่าแห้งตัวอย่างตัวโอ้อย่างม่วน
หมวดคริสเตียนนะครับก็เป็นห่วงวันนั้นก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นห่วงพ่อพี่น้องแล้วก็หลายคนก็เปิ้นเปิ้นช่วยได้รถกลปุ๊บพ่อพี่น้องหมู่เนี่ยบ้านหาดไปแห้งจะ
นะครับ ไปช่วยกันเลย
ไปช่วยกันบางคนก็โบกโบกรถบางคนก็ช่วยกันงัดคนออกมาบางคนก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจก็เลยบอกว่าเมื่อสองปีแล้วผมเคยนำภาพมาออกแล้วก็สัมภาษณ์ออกรายการนะครับหลังจากมีรถเอ่อภรรยาของท่านคำล้นเนาะแล้วก็รถน้ำแข็งรถอย่างเนี้ยตกก็จนเอาจะว่ามันแกก็เลยแขวงสองก็เลยเสนองบมันแล้วก็ตัดตัดโกงนะครับสองห้าสองหกสองเจ็ดระมัดระวังหน่อย
อ๋อครับๆ ครับ
แล้วเผื่อนั่นมันก็ต้องเสาสี่ปลายเนาะถึงเสาเสาแปดเสาเก้าก็ต้องระมัดระวังกันตัวเพราะว่าถ้าว่าเมืองน่านแต่ก่อนมันจะบ่มีรถอุบัติเหตุจะไปมีอย่างตังมันก็บ่ดีรถมันมันเหมือนวิ่งกันหนึ่งมาเดี๋ยวนี้ปาดเขาไปถ่ายเพราะถึงชั่วโมงนะถ้าเป็นเฉลี่ยแล้วก็
อืม รถมันน้อย
<laughs> หลายร้อยกันเพราะฉะนั้นครับได้ได้ถามท่านโดยเฉพาะท่านรองกิติการอู้ว่าการจะเสนอของงบประมาณทำถนนแต่แต่ละเส้นเนี่ยต้องพอจำนวนปริมาณรถ
อืม
ที่มันเพิ่มขึ้นแล้วท่านครับอันนี้เนี่ยมาเหมือนละเอเชียเบสิบสามนี่นะ เอ เอช สิบสามนี่นะตั้งแต่นครสวรรค์มาละจะได้มันต้องขยาย
ครับ
เพราะฉะนั้นกับฝากว่ามันถนนหนทางเปิดสร้างป้ายเปิดเตือนก็ต้องใจเย็นบ่ต้องไปฟังไปแซงแต่ก็ยังมีบางการแซงมาอยู่นะ
โอ้ รถแฮงก่ะ
ฮะ
<coughs> รถแฮง
รถแห้งราคาเป็นล้านเวลาลงมาเนาะ
เออ นั่นน่ะ
นะครับแต่ว่ากระจนกับตีตีอ่าบ้านอันนากาดปังคาโอ้พักนี้มันครับบ้านปังคาเส้นนั่นนะครับเพราะว่ามือมือสลุ่มซุ่มซิมได้มีงานหลายกับฝากท่านที่ขับรถด้วย
ครับ อืม ครับ
หันใจคนขับรถมอเตอร์ไซค์หันใจคนขับจักรยานเถอะนะครับเนาะท่านขับรถเร็วแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุมันบ่คุ้มครับแต่ว่ากับดาปูจนขึ้นวิทยุฮือรถโรงพยาบาลอย่างไปช่วยแล้วแต่คืนเนี่ยวัดสุนตานะฮะบ่ว่าเฉียวชนหรือลงกันเองอาการก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับแต่
เออ อู้ถึงเรื่องวัดสวนตาล ฝากประชาสัมพันธ์วันนี้เนาะ
อ๋อ เจนครับเจนครับ
อ่า ครับ อ่า ใน หมอเออท่านนายแพทย์นิวัฒน์ชัยนึก
คุณพ่อเปิด
ชื่อ เออๆๆครับครับวันนี้จะทำการฌาปนกิจศพเลยนะครับครับของคุณป่อคุณหมอนิวัฒน์ชัยสุทธิฤทธิ์จันทร์นะครับท่านผอโรงพยาบาลน่าน
ครับ
นะฮะวันนี้เป็นวันเอ่อเมื่อคืนแล้วเป็นคืนสุดท้ายแล้วเมื่อคืนแล้วมีป้าหลายท่านครับท่านอ่าอัยการนามสกุลนนละอองฮะ
ประโมท
เอ่อท่านประโมทและก็ท่านโสพลมัธยาพล
เอามาแล้วครับ
ที่เป็นอดีตผู้พิพากษาของจังหวัดน่านนะฮะท่านก็มาด้วยนะครับแล้วก็มีอ่าท่านผอเสรีพิมมาศท่านผอท่านผอวิสุทธิ์พิมมาศท่านอาจารย์สมพงษ์พิมมาศเมื่อคืนแล้ว
ปรึกษานั่น ครับ จุ่มกันอยู่ฮั่น
<laughs> โยนหมด
สามพี่น้อง
<laughs> นะครับในงานเมื่อคืนแล้วผมว่าโอ้โหมาเป็นชุดเนี่ยนะครับวันนี้จะทำการฌาปนกิจศพแล้ว
ครับ
นะครับที่วัดสวนตาลครับ
ก็ ก็ท่านคุณหมอกันนะครับไปถึงก็ต้อนรับแขกนะครับเนาะหลายๆคนก็คนหนักแล้วก็โดยเฉพาะท่านผอนิวัฒน์ชัยเนี่ยนะครับเป็นเป็นบุคคลบุคคลถือว่าเอ่อมีแต่คนฮักนะครับมีคนชอบเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องบายบายต้องขออนุญาตนะครับท่านที่ใจรถใจถนนเพราะว่า
โอ้ครับ เส้นครับครับเส้นนั้นครับเส้นมหายศ
คน คนจะไปเอ่อร่วมไว้อะไรนะครับงานศพของคุณปอคุณหมอนิวัฒน์ชัย
ครับ
เพราะฉะนั้นรถบ่สะดวกถ้าบ่สะดวกจะได้กลับไปจอดตั้งที่แถวๆอันถนนของโยธาธิการผังเมืองดีที่หมู่หันก็ได้แล้วก็ย่างมาก็จะสะดวกกว่า
อืมๆ ครับ
นะครับฝากไว้แต่บนนั้นตัวนะครับจะสะดวกกว่าเพราะว่าถ้าจอดวัดสุนทรมันจะแน่นไปหมด
โอ้บ่พอแล้วครับเฉพาะในคือในในวัดนะเนาะ
ครับ
พูดถึงก็แยกๆหน่อยย่างเอาหน่อยหนึ่ง
ตำรวจบ้านก็ตำรวจตีช่วยอำนวยความสะดวกกับเพื่อเปิดไปจอดไรพุ่งก็ได้ครับหรือจอดตีฝากไว้ที่กองช่างอบจจะสะดวกกว่า
อืม
นะครับเพราะว่าทางท่านนายกเล่นกับหมู่ปีขยันมื้อนี้ก็ก็ก็เปิ้น
เออลืมประชาสัมพันธ์บ่ได้ขอตตีบ้านของท่านนายกนรินทร์ท่านเนาะบริเวณจอดได้จัดหลายนะที่เป็นโรงโรงยาไปนั่น
ก็น่าจะไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเพราะว่าในวันนี้ต้องเจอในว่ารถต้อง
ครับ โอ้โฮมหาศาลกันแล้วกัน
หลายหลายร้อยกันแล้วก็อาจจะบ่สะดวกกับฝากไว้ด้วยครับเนาะฝากเผื่อไว้ด้วยครับเนาะใครที่ที่เข้าที่เข้าใจว่าเอ่อในบริเวณที่เผาศพอาจจะแคบไปกับรถท่าน
ครับ ฮะ จอดจอด
ด้านนอกดีกว่า
เออตั้งนอกนะครับเพราะว่าถ้าท่านมาจากตั้งเทศบาลมาตั้งสายเหนือถ้าจอดตั้งเหนือพุ่นได้ก็หาที่จอดเถอะย่างเอาหรือว่าถ้าจากมาจากต่างอำเภอมาหลายๆคนก็มารวมกันมาก็ได้
ครับ ครับ
นะฮะเพราะมันเพราะว่าวันนี้ผมวันรถหนักแน่นอน
จอดเลี้ยงกับถนนใหม่นะครับโยธาธิการและผังเมืองที่เอ่อหมู่พี่ๆน้องเปิ้นจอดจะได้สบายเดินคำเดียว
เออนั่นน่ะนั่นนะครับ เนาะ
เดินเพราะว่าไปกรุงเทพที่ไหนก็เดินได้แต่มาเมืองน่านจะบุญเข้าไปพาบุญเข้าไปออกก็ลำบาก
ครับ ครับ
พอศพเปิดเสร็จพิธีแล้วลำบากแน่นอนครับ
นะครับ ที่ปุ้ยอู้ถึงนี่ก็คือบริเวณเหนืออบจหั่นนะครับเหนืออบจครับน้อยเดียวแต่มีที่จอดรถโอ้เยอะหลายร้อยกันครับ
น้อยเดียวเนาะ โอ้มโห มโหฬารมหาศาล
เออถ้าอู้ถึงตั้งเจ้าหน้าที่คือเปิ้นไปไปบอกรถคือไปหาที่จอดบริเวณนั้นก็ดีปุ้ยให้
ก็น่าจะดีครับผมเชื่อมั่นว่าอย่างน้อยตำรวจบ้านแล้วก็เอ่อสภ.เมืองน่านนะครับเฉพาะจราจรเนี่ยอย่างปีพูนเนี่ยนะครับคนสิ่งของนี่ฟังรายการผมแน่นอน
ครับ เอออันก็คงคงฝากท่านที่
ก็ฝากว่าถ้าถ้าท่านเกิดอีสบายใจแล้วก็ขออนุญาตว่างานนี้